สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮุลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิระดีนิกุลลิฮวะลากะริฮัลมุชริกูนอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้คุยกันไว้ในเรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะมันก็เป็นจุดเริ่มต้น คนเราเวลาเกิดมาที่บอกว่าได้ยินลาอิลลัลลอฮ์ไว้ก่อน นะครับที่ เราก็เห็นว่าในตอนเด็กๆก็จะให้อาจารย์ถูขวาเนี่ยเพื่อให้ได้ยินคำว่าลาอิลลัลลอฮ์ นะครับบันทึกเอาไว้นะเพื่อเป็นการเตือนสติ นะครับให้เราเนี่ยยอมรับในอัลลอฮ์ถึงแม้จะไม่ตรงใจเรานะแต่ว่าตรงอัลลอฮ์นะครับบางคนบอกว่ามันต้องตรงให้ตรงใจนะครับถ้าสิ่งเหล่านั้นนั้นมันขัดต่อต่อคำสั่งใช้สั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เราต้องต้องเปลี่ยนมานะครับ เราก็จะเกิดความรักนะครับเพราะเราเนี่ยไม่เก่งเราเนี่ยไม่ใช่ว่าดีหมดนะครับเราไม่ใช่ว่าถูกหมด นะเราไม่ใช่เป็นคนที่เลอเลิศหรือว่าได้รับการรับรองแบบไหนอย่างไรแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรายอมรับเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้ นั้นการกะลิมะชาดะที่ว่าอัชฮะดุอัลลาอิลลัลลอฮ์นี่มีสิ่งสำคัญนะไม่ใช่พูดกันเฉยๆพูดกันลอยๆ แล้วก็แปลกันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์นั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรในการเคารพบูชานอกจากอัลลอฮ์แค่นี้เนี่ยมันมันมันยังไม่เพียงพอ เราก็ต้องพยายามที่จะสร้างความเข้าใจกันนะครับในอำนาจและซิฟาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเรารู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็จะยอม ที่จะ หยุด นะครับในการที่จะไปไปแข่งขันไปแย่งกันไปชิงดีเอาใจเรียกว่าอะไรฮะไปไปเอาชนะซึ่งกันและกันนะครับเราเรายอมเป็นผู้พ่ายแพ้ นะครับในนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าอันนี้คือคือประเด็นหลักที่จะได้เตือนกับพี่น้องและบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ท่านนบีอิสลามได้บอกกับท่านมุอาซอีกนะครับว่าอิซาอาราฟูซาลิกเมื่อเขาพวกเขารู้จักอัลลอฮ์แล้ว ต้องรู้จักอัลลอฮ์ก่อนนะครับเมื่อรู้จักอัลลอฮ์แล้วเนี่ยฟะอักบิรฮุมนะครับ จงบอกกับพวกเขาเหล่านั้นอันนัลลอฮ์ฟะรดะอะลัยฮิมคอมซุศอลาวาตินฟีเยามิฮิมวะไลละติม ก็ให้บอกพวกเขานะ ให้บอกพวกเขานะครับว่าอัลลอฮ์มีคำสั่งให้เป็นฟัรดูในการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่ท่านนบีอิสลามได้บอกเรื่องลาอิลลัลลอฮ์เป็นเวลาสิบสามปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาบอกเรื่องละหมาด นะฮะเรื่องละหมาดว่าละหมาด ข้อสำคัญด้วยการกำหนดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา วันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาครับ ฉะนั้นเนี่ยเห็นว่ามันเป็นฟัรดูนะเพราะว่าท่านนบีสั่งว่าฟารฎออะลัยฮิม นะครับเป็นฟัรดูวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา วันหนึ่งต้องทำได้ได้ให้ได้ห้าเวลานะไม่ใช่สี่เวลาสามเวลาสองเวลาที่หลายคนเข้าใจว่าเออละหมาดเราก็ก็ละหมาดแล้วนะ วันหนึ่งหรือว่าสัปดาห์ละวันสัปดาห์ละครั้งที่หลายคนเข้าใจวันศุกร์บ้างวันอีดบ้างนะฮะแค่นั้นเนี่ยเป็นการเพียงพอไม่ใช่หลักการอิสลามวางด้วยการละหมาดคอมซัสลาวาติคือห้าเวลาด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราว่าทำไมวันนี้เราละหมาดไม่ได้ ทำไมวันนี้เราไม่สามารถละหมาดได้เพราะลาอิลลัลลอฮ์มันไม่เกิด ถ้าเราเกิดลาอิลลัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยละหมาดห้าเวลานี่มันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ศรัทธาเลยนะ สมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทำไมเวลานบีศ็อลลัมบอกอะไรเขาสามารถปฏิบัติได้ ทำได้ทันทีเลยนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รอเวลาประเดี๋ยวก่อนขออีกนิดนึงนะครับ เร็วไปไหมอะไรต่ออะไรนะครับไม่มีเพราะเขาเข้าใจลาอิลลัลลอฮ์เขารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขารู้จักพระองค์ เขาสามารถปฏิบัติได้นะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเห็นได้ว่าทำไมซอฮาบะห์ ในยุคนั้นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ยเขาสามารถสละสิ่งเหล่านี้ได้สามารถสละที่เป็นความดีในการรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความรักในอัลลอฮ์เนี่ยมันยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่มากนะครับถ้าใครที่สามารถที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจของเขาแล้วเนี่ยอามันต่างๆที่อัลลอฮ์สั่งใช้เนี่ยสามารถปฏิบัติได้โดยไม่มีข้อโต้แย้งนะ ไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีข้ออ้างต่างๆนานาติดเวลาครับผมต้องไปทำงานนมาดไม่ได้ที่ทำงานอะไรแต่เมื่ออะไรนี่ครับรถติดบ้างนู่นนี่นั่น มันเป็นข้ออ้างที่ ที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ศรัทธาที่มีไหลอัลลอฮ์ บุคคลที่จะทำความดีทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีข้ออ้างเพราะความดีที่อัลลอฮ์บอกกับเราเนี่ยเป็นความดีที่มนุษย์ต้องปฏิบัติ นะครับเพราะถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นคนดีได้ จะกลายเป็นความดีแล้วก็สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ทำเนี่ยนะเรื่องนมาซถ้าพี่น้องได้ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้เยอะแยะและไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย หรือว่าใช้อะไรเลยด้วยแต่ว่าใช้หัวใจ และท่าทางการปฏิบัตินะครับและสามารถทำได้ทุกที่ด้วยนะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดเนี่ยสามารถทำได้ท่านนบีอิสลามจึงได้บอกว่าทุกแผ่นดินบนหน้าแผ่นดินเนี่ยเป็นมัสยิดหมดเลย หมายความว่าสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องมีมัสยิดแล้วค่อยเข้ามัสยิดแล้วถึงจะละหมาดนะท่านสามารถที่จะละหมาด ตรงไหนก็ได้อย่างไรก็ได้ถ้าที่นั้นต้องสะอาดนะครับด้วยด้วยหลักการของความสะอาดนะในพื้นที่แล้วเนี่ยสามารถกระทำได้เลยนี่คือมุมมองอย่างหนึ่งที่ ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องคิดแล้วก็ใคร่ครวญมากๆว่าอิสลามนั้นมองคนแล้วก็บอกให้คนได้ทำคนให้ให้ดีเป็นบ่าวที่ดีต่อเรารู้จักพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินและผู้ทรงเรียกกลับคืนในที่สุดของชีวิตครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายกลับมาคุยกันต่อในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์